สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับต่ายบ้านทุ่งยามมื้อเช้าเนาะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ขอแนะนำคุณชมพู่ค่ะ น้องสาวหล้าค่ะ เพิ่นดูแลสวนให้ค่ะ ช่วงที่ต่ายบ้านทุ่งบ่อยู่เนาะ แล้วก็อันค่ะ พี่ชายค่ะ
พี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับผม
ลุงหนวดจากสกลนครค่ะ
โอ้ ตาบวมไปเลยนะครับ เมื่อคืนนี้
นอนบ่หลับ
นะครับ
นอนบ่หลับเนาะค่ะ
มันคือจังซี่ครับ เฮามาต่างถิ่นนะครับ เฮานอนบ่หลับนะครับ มาเยี่ยมชมสวนเกษตรกรเพิ่นคือเกษตรพอเพียงนะครับ มาเบิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคเด้ครับ FC นะครับ จะได้ก็ขอฝากช่องต่ายบ้านทุ่งนะครับเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของน้องสาวผมนะครับ กดไลค์กดซับตะกงตะไคร้ให้เพิ่นเนี่ยนะครับ ตะไคร้คันบ่มีก็บอกผม ผมเอาไปปลูกให้หน้าบ้านครับผม บ่หลายใหญ่ห้าง บ่าวสกลคนโก้พากินพาเลาะนะครับเนาะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะน้ากล้วย สวัสดีจ้า ถ่ายทำ YouTube อยู่ค่ะ เอ้ย สำบายดีอยู่ ขอแนะนำน้ากล้วย เพิ่นเป็นคนดูแลสวนให้ต่ายบ้านทุ่งค่ะ ไก่เพิ่น โอ้ย เพิ่นเลี้ยงไก่ค่ะ เออ
ก็เอาขี้ไก่ใส่
อยู่อย่างพอเพียงเนาะค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ คุณชมพู่เพิ่นก็ ตอนนี้เพิ่นก็ น้องสาวเพิ่นก็เป็นคนดูแลสวนค่ะ ค่ะ บักม่วงค่ะ โอ้ย บักม่วง อันนี้บ่ได้ฉีดยาเด้อจ้ะ มันหล่นตามธรรมชาติ อันนี้ป่าหน่อไม้ฝรั่งค่ะ กำลังขึ้นค่ะ ป่าหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ย สะออน แล้วก็อันนี้ก็ป่าพริกค่ะ ป่าพริก ป่าพริกค่ะ ดกคัก อันนี้พี่น้องเพิ่นเล่นกันค่ะ เบิ่ง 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 แต่แนวเล่นจังซี่เบิ่งเด้อ เออ เออ เออ
ไอ้ขอเสียบด้วยล่ะ ชื่อมันบ่ล่ะ หันหลังไปที่หลัง เบิ่งซื่อๆ ไปที่ อยู่ซื่อล่ะ จะจื้อบ่ จะจื้อบ่
โอ้ย บอกว่ามันสิหัก
แต่เหลือโตนอ้าย อ้าย ข้อยสิพาไปศัลยกรรมอยู่เกาหลีไปบ่
ฮะ ครับ นี่ก็รอก็ยังดีทางหน่อยล่ะ เป็นทางขี่เด้ ดีทาง โอ้ รอกระเจียวตั้งนะ
แค่นี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ลุงหนวด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซี
มาเฮ็ดหยังค่ะลุงหนวดมื้อนี้ค่ะ
อันพอดีนะครับ ต่างมาเยี่ยมบ้านมานะครับ มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองพอดีก็ได้มาเบิ่งสวนของคุณแม่ถินนะครับ ซอสุภาพนะครับ ซึ่งเป็นมารดาของพวกลูกๆนะครับ แต่มื้อนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเนาะ สามอ้ายน้องนะครับ ขาดแต่ลูกชายหล่าเพิ่นนะครับ บ่ได้มา ซึ่งติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ได้เป็นเกียรตินะครับ จากน้องสาวนะครับ ต่ายบ้านทุ่งนะครับ ให้เป็นนักวิชาการนะครับ นำเสนอด้วยกันบักบวบเหลี่ยมว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ จังใดนี่ก็สิพาเยี่ยมชมนะครับเนาะ บักบวบเหลี่ยมเพิ่นว่า เอ๊ะ คุณแม่กับคุณพ่อเพิ่นปลูกบักบวบ เพิ่นคืองามแท้ เพิ่นใส่จังใด ใส่ปุ๋ยหยังนะครับ ดูแลจังใด วิธีการวางสายจังใด ให้น้ำจังใดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปหาเพิ่นนะครับ อู้ นะครับ เป็นหลังลิบๆ ไปครับ เฮาสิพาไปครับ เอฟซี ครับผม
ค่ะ แม่
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่ค่ะ แม่ทินเด้อค่ะ แม่ทิน
ก่อนเฮาสิมาสัมภาษณ์เพิ่นนี่ครับ บักบวบนี่เริ่มเพาะปลูกประมาณจักมื้อครับคุณแม่ ที่เฮาได้เก็บผลผลิตเฮานี่ครับผม โอ้ งามเนาะ
130 วัน
130 วันนะครับ ก็คือเท่ากับว่า 3 3 เป็น 9 3 เดือนหน่อยๆ เนาะครับเนาะ คือเขาได้เก็บผลผลิต ก็เท่ากับว่า 3 เดือนกับอีก 10 วัน
ค่ะ
นะครับ เขาได้เก็บผลผลิตนะครับ ตอนนี้ราคาที่ตลาดกิโลจักบาทครับคุณแม่ บักบวบเฮา
8 บาท รุ่นงาม 8 บาท
ครับผม รุ่นงาม 8 บาทเนาะครับเนาะ
รองลงมาก็ 6 บาท
รุ่นงามกับหน่วยยาวๆนี่ค่ะ ค่ะ 8 บาทนะคะ ไอ้สั้นๆแบบนี้ก็ประมาณ 6 บาทค่ะ เพิ่นสิคัดรุ่นค่ะ
วันนี้เวลาเฮาฉีดฮอร์โมน เฮาให้ปุ๋ย เฮาให้จังไดครับคุณแม่
ให้ทุก 15 วัน
โอ้ 15 วันเนาะ เฮาให้ปุ๋ย เอาเวลาเฮาฉีดฮอร์โมนแล้วครับผม
เดือนหนึ่งสองเทื่อ
โอ้
เดือนหนึ่งให้ปุ๋ยสองเทื่อ
ครับผม ปุ๋ยที่คุณแม่ใช้สูตรใดครับผม
15
โอ้ สูตร 15 ก็คือสูตรมาตรฐานเฮาเนาะครับเนาะ 15 15 15 เฮา
เฮาฉีดฮอร์โมนทางใบนี่อาทิตย์ละเทื่อ
โอ้
ทุกอาทิตย์
ครับผม ก็คือปุ๋ยนี่คือ 15 วันเราให้หนึ่งครั้ง ส่วนฮอร์โมนนี่คือ 15 วัน 7 มื้อเฮาฉีดเทื่อหนึ่งเนาะ ถือว่าเอาเรื่องด้วยกัน ส่วนเฮาฉีดฮอร์โมนนี่คุณแม่ใส่น้ำหมักบ่ครับ คือจังใดครับผม
ใส่อันของแอมเวย์
โอ้ ของแอมเวย์เนาะครับ
ของแอมเวย์ค่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ยแอมเวย์
เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งด้านไหนนะครับเนาะซึ่งเป็นลูกสาวหลาเพิ่นนะครับเพิ่นได้ลาออกจากพยาบาล นะครับ มาอยู่บ้านเฮานะครับเสียดายเด้ครับเนาะเสียดายเพิ่นทุกอย่าง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเพราะว่าเสียดายจังซี่ครับไปครับเอซี่ครับย่างไปครับผมเสียดายคือว่า เพิ่นได้เป็นพยาบาลบ่ตามที่ผมได้ทราบข่าวมาเนาะครับเนาะ แต่ลาออกมาเฮ็ดเกษตรนำแม่เพิ่นโอ้เนาะครับก็ถือว่า โอเคครับผมครอบครัวเพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ โอ้อันนี้คือจะเป็นสายน้ำหยด ผมเห็นแล้วบ้านพี่น้อง นะครับ สายน้ำหยดเนี่ยครับเพิ่นให้น้ำเนาะครับเนาะเวลาหน้าแล้งนะครับเพิ่นสิให้โอ้นี่
ฝนหยุดตก
ฝนจุดตก ให้น้ำมาทางสาย
น้ำบ่ได้
คือ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเขาสิตักฝนเนาะแม่เนาะ
อืม
ตักฝนบานนี้คือ จังได๋ล่ะครับ ผมวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันเป็นสายน้ำหยดนะครับลด ทุกอย่างลดเบาแฮงเข้าไปพร้อมนะครับ ระยะห่างน้ำหยดอยู่ที่10เซนบ่ครับนี่คุณแม่เริ่มว่า20ครับนี่
20
20เซน นะครับ ถ้าอยากเรียนรู้
30 เซน
โอ้30เซน
20ก็ได้30ก็ได้
อ
โอื้
ม
นะครับมาครับ FC ครับผมตามมาเลยครับผม ว่า ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
อันนี้คือคุณพ่อผลนะครับเนาะ FC ครับผมนี่เลย
ค่ะ อันนี้พ่อ
นะครับคุณพ่อ
โตกะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
บัดนี้จะมาถามคุณพ่อว่าเอ๊ะปลูกบักบวบนี่จังไหนมันคืองามแท้คุณพ่อใส่หยังครับผม
ปลูกแล้วก็ใส่ ที่ของอันนี้ล่ะ
โอ้ครับก็ปุ๋ยแอมเวย์มาสั่นนะครับเนาะ
ปุ๋ยแอมเวย์ว่าซั่นค่ะโอ้
อันนี้ เป็นหยังเขาต้องเลาะใบออกคุณพ่อ
มันหนาไป
โอ้มันหนาเนาะครับเนาะอันนี้เพื่อการเพิ่มแสงให้เขาบ่ครับหรือจังได
ตัด ใบแก่ๆออก
อ๋อใบแก่ออกเนาะครับเนาะใบแก่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยเนาะคุณพ่อเนาะ
ปุ๋ย
โอ้ ตอนนี้เขาจะมาถามต่อว่าเมื่อเขาเก็บผลผลิตแล้วนี่แม่ค้าเพิ่นมาเก็บ มาซื้อกลับบ้านเขาเลยบ่ครับคุณพ่อหรือเขาไปส่งหรือจังไดครับผม
เขาก็เอาไปจุถุงไว้บ้านเขาก็มาหับเอา ช่วงนี้โลอะไรโล8
อืม
บาทเนี่ย
โล8 บาท
อืมโลละ8 บาทอืม
จ้ะถุงหนึ่งจากโลครับคุณพ่อ
หนึ่ง5 โล
ถุงหนึ่ง5 โลนะครับ FC ลองเอา5 โลไปคูณ8 แล้วทีนี้ 8 5
8 5 40 ค่ะ ค่ะ
40นะครับถุงละ40 บาท
อือหือ
มือหนึ่งเขาได้จักถุงครับคุณพ่อ ถุง 5 โลเนี่ยครับผม
หนึ่งถ้ามัน ได้ส่วนหลายก็บางทีก็ได้50 60 ถุง
โอ้คูณไปค่ะ
FC ลองเอาหกอันนี้บักบวบนี่เขาเก็บเสาแรกมาคุณพ่อเลยว่าเขาเก็บตอนยามมื้อเช้าครับผม
เก็บแต่ยามเช้าแล้วแต่รถเขาจะมารับตอนเที่ยง
โอ้
อือหือ
จ้าจ้า
หรือตอนแลง มากก็จะมาแต่ตอนนี่ล่ะตอนเที่ยงนั่นล่ะ
ครับผม
ตอนเที่ยงมาเอาอยู่บ้านเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมาดามครับผมสวัสดีอ๋อ
มาดาม
ผมต้องเรียกว่าจะไหน
ไม่ใช่ม้าดำ
อ๋อเรียก
เจ้
เย่นะครับเนาะ นะครับ ไอ้เมื่อกี้นี่ผมได้คุยกับทางพ่อกับแม่ว่า น้องสาวหล่าเนาะครับคือคุณรัติกานะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
ครับได้มาอยู่บ้านอยู่ซองก็มาเกษตรเข้าก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับวันนี้ผมจะถามความรู้สึกนะครับเนาะที่จะมาเฮ็ดเกษตรนะครับเนี่ย จากคนที่คือเฮ็ดงานข้าราชการ นะครับได้ลาออกมาเฮ็ดจังซี่มีความภูมิใจจังใดนะครับมี จังใดมูลเหตุจังใดซึ่งอยากมาเฮ็ดเกษตรด้านนี้ครับผม
ก็อยากเป็นนายเจ้าของเนาะเรามันก็
อืม
มีความสุขกว่า
ครับ อ่ะ
เออมีอิสระ
โอ้
ทางเวลากว่า
จ้ะ
แม่นบ่เฮ็ดงานพยาบาลนี่
อืมอืม
เงินเดือนเราก็ได้ส่ำเราเฮ็ดน่ะแต่อันนี้เราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายแถมเรายังมีเวลาพักผ่อนพร้อม
จ้ะ อืม จ้ะจ้ะก็คือเขาก็คือบอกตรงๆคือเขาจะเป็นนายของเจ้าของเองแล้วครับเนาะสิตื่นตอนใดก็ได้สิเฮ็ดก็เฮ็ดสินอนก็นอน
แม่น แม่น
ชีวิตข้าราชการก็คือว่าเนาะครับเนาะเป็นหมอก็ต้องดูแลคนไข้ที่แก้คนไข้แม่นบ่ครับเนาะ
แม่น
นี่เขาเรียกว่าเป็นจรรยาบรรณของพยาบาล อันนี้คือไม่เป็นจรรยาบรรณของการเกษตรของเขา ก็ถือว่าโอเค นะครับเนาะความรู้สึกของน้องๆบัดนี้มูลเหตุนะครับ มูลเหตุจูงใจคิดจังใดครับผมถามความรู้สึกของ คุณชมพู่ด้วยคือจังไดคืออยากมาเฮ็ดเกษตร
ที่แรก
ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่แหม
ที่แรกก็บ่ได้อยากมาเฮ็ดดอกแต่ก็แบบ
เออ
ช่วงโควิดเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยแบบว่าเอออยากหารายได้เสริม
โอ้จ้ะจ้ะ ครับผม
อันเสริมไปเสริมมามันก็เลยได้หลายกว่ารายได้หลักแหมก็เลยแบบ
โอ้
ออกมาเลย
โอ
ตัดสิน้ใจออกมาเลย
ว่าก็ถือว่าการตัดสินใจครั้งนี้คือสิบ่มีการผิดพลาด
บ่ผิดพลาดแล้วก็บ่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สิ
โอเคครับผม อืม
พัฒนาหาข้อมูลเฮ็ดให้มันดีไปเรื่อยๆถึงสิมันดีอยู่แล้วก็สิเฮ็ดให้มันดี
จ้ะ ครับผม โอ้โห
ไป
นี่แหละครับ FC นี่ครับน้องเขาอายุยังน้อย ครับมีการว่ามูลเหตุจูงใจมันเป็นจังไดที่มาที่ไปมันเป็นจังได นะครับบ่าวหนวดก็เลยมาเห็นน้องครอบครัวเพิ่นนะครับ เอ๊ะ ที่เราเขามานะครับมาเห็นเพิ่น ครับเราเขามาฟังเพิ่นที่เป็นเกษตรผสมผสานทั้งบักพริกทั้งหน่อไม้ฝรั่งทั้งอ้อยทั้งหยัง มาเห็นน้องนะครับมาเลยผม สวกไปเบิ่งฟังผลเป็นหน่อไม้กิมซุ่งกันไปอีกเดี๋ยวผมพาไปนะครับเนาะแล้วคลิปต่อไปนะครับหน่อไม้กิมซุ่งเพิ่นจังสี่เลยนี่นะครับไก่ผมมีอย่างไรนะครับบ่าวสกลคนโตนะครับพากินพาเลาะนะครับกับ ต่ายบ้านทุ่งนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเนาะเป็นกำลังใจนะครับกด sub กด subscribe กดติดตามของเฮานะครับ แต่ในครั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในคลิปต่อไปนะครับ FC ไอ้นี้นะครับกับผมมีอย่างไร บ่าวสกลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ